ขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่นัทสึขอบคุณทุกคนเลยครับที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันรู้สึกว่าอบอุ่นแบบนี้มากๆเลยครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ เย้ ขออนุญาตแชร์หนึ่งนะฮะ เย้
ผมพูดจริงๆเนี่ยทุกคนดูดิ
ดีแล้วงานเยอะคือพี่ไม่ต้องรู้สึกผิดถ้าพี่รู้สึกผิดเนี่ยคือพี่ทำงานแล้วพี่ก็แบ่งเงินให้ผมได้ อย่างเงี้ยมันชดใช้ได้ไม่เป็นไร เนาะ พี่ไปบวช <laughs> ไปบวชเลยเหรอ หนีบวชเลยโอ้ จะ
เออแต่อย่างที่บอก โอ้เลี้ยงมาตั้งแต่กูยังไม่มีตังค์ สบายมาก นะ
ไม่เป็นไรมันถึงวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะเลี้ยงพี่คืนเองแน่นอน
พี่รออยู่
<laughs> ได้เลย
รอเล่นเออเดี๋ยวไว้ไปเที่ยวกันแต่จริงๆจริงๆผมก็ วันนั้นที่แบบว่า เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่วันนั้นที่อยู่วันฟินเวอร์วัน mystery box อะ แล้วที่ว่ามันเสียดาย มันแค่ มันไม่คิดว่าน้องจะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตายนะหมายถึงว่า <laughs> ไปอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ยังอยากเที่ยวกับน้องอยู่แต่ว่า มันไม่ค่อยมีเวลาที่จะว่างแบบ ว่างเลยแบบว่างตรงกันสามคนอะไรอย่างเงี้ยมันยากมากเลยเพราะว่าตอนนั้นถ่ายซีรีส์เสร็จใช่ไหมก็เป็นพี่ทำต่อแล้วยูก็จะมีโปรเจกต์ต่อพี่ก็มีโปรเจกต์ต่อมันทับทับทับกันหมดแล้วก็มีคอนเสิร์ตต่ออีกอะไรอย่างเงี้ย มันไปไปมาๆก็แต่แป๊บเดียวอ่ะ2-3 ปีละอืม อยากไปเที่ยว เพราะผมไปเที่ยวกับบอสสนุกมากสองคน ก็เลยอยากให้อีกคนหนึ่งได้ไปด้วย เออจริง
เดี๋ยวได้ไปแน่ แล้วรอกลับวอกลับมาไงเดี๋ยวได้ไปอยู่แล้ว
เออเดี๋ยวผมก็กลับมาอเมริกาก็แค่ปากซอยพี่ แต่ก็ อย่างที่พี่อู๋บอกอะก็คือเราอะรู้จักกันมาตั้งแต่ร้านไซคอนเนาะแล้วก็ เป็น ทีมที่ทำให้ผมรู้สึกเติบโตขึ้นมากๆเลยในการได้อยู่กับพี่ทั้งสองคนพี่อรรถก็มีความพยายามแบบว่าตลอดในเรื่องต่างๆก็ตามตั้งแต่วันที่ทำไม่ได้จนวันที่ทำได้ถ้าสกอร์เปียนที่เขาทำไม่เคยได้เดี๋ยวนี้เขาทำทุกวี่ทุกวัน ส่วนพี่อู๋ก็คอยสอนผมมาตลอดสอนทุกๆอย่าง เหมือนผมจะไม่ฟังพี่นะแต่ว่าผมเก็บมาปรับปรุงตลอดแล้วก็มันเป็นคำสอนที่วนอยู่ในหัวผมตลอด แล้วก็อย่างที่บอกว่าแบบ เนาะมันมีโปรเจกต์ที่มันชนกันตลอดแหละนะแต่ว่าผมก็อยากบอกพวกพี่ทั้งสองคนจริงๆว่าผมอะรักพวกพี่ทั้งสองคนจริงๆเหมือนพี่เหมือนน้องจริงๆเลย แล้วก็ ถึงมันแบบมันจะมีช่วงที่แบบเราห่างหายไม่ค่อยได้คุยกันอะไรเงี้ยแต่ก็ยังคิดถึงอยู่จริงๆจริงๆแบบคิดถึงมากแล้วก็อยากไปเที่ยวด้วยกันอยากใช้เวลาด้วยกันแล้วก็ อยากสนุกด้วยกันนะแล้วผมก็คอยติดตามผลงานพวกพี่สองคนตลอดไม่ว่ายังไงก็ตาม ใน TikTok ผมเนี่ยถ้าเปิดมามีแต่ พี่ๆจริงๆเปิดมาก็มันต้อมมันต้มมันเดือดมาต้มมันเดือดนะ จริงๆไม่ก็ถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเห็นอยู่ตลอด เห็น <laughs> คอยติดตามแล้วก็ขอให้พี่พวกพี่สองคนนะครับปังๆผมจะคอยดูความสำเร็จของพี่ทั้งสองคน และเชื่อว่าทุกคนไปได้ไกล พี่ก็ไปได้ไกลอีก
วันรออยู่เสมอ ถ้าวันไม่รอโอเพนรออยู่เสมอ เข้าใจปะ นี่ ที่ไม่ได้ไปกินข้าวเพราะพี่จำศีลอยู่3 เดือนนี้พี่ไม่คบใครเลยเพื่อนหายหมดแล้ว แต่ว่าตอนนี้พี่เริ่มกินละ กินเยอะด้วย วันนี้ข้าว5 กล่อง
โอ้โห
มันต้อมมันต้มมันเกิดแล้ว นั่นแหละรักมากๆ ในชีวิตกูไม่ได้รักใครเยอะนะเว้ย กูรักแค่ไดโน่ ไม่ใช่มึงด้วย หยอกเล่น โอเควันนี้ก็ take time ไปบอสพี่ว่า อย่างน้อยตรงนี้โหบอส เราการที่จะเป็นศิลปินพี่แค่นั่งวาดฝันว่าแค่สักวันหนึ่งมีคนมารักเราแค่10 คน20 คนก็โคตรมีความสุขแล้ว ชีวิตเรายังไปเยอะตอนพี่อายุ19พี่ยังแบบโห ยอด follower IG 1,900 อ่ะ ไม่มีใครฟังพี่ร้องเพลงเลยนอกจากคนใน ร้านแล้ว แต่ตอนนั้นแบบว่าก็พี่ก็ไปร้องเพลงอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้บอสได้ทำตามความฝันแล้วนำพี่ไปด้วยซ้ำในชีวิต เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลนะรู้ป่ะ เออไปเกิดใหม่อีกรอบหนึ่ง คนเราเนี่ยเกิดไปเรื่อยๆไม่ใช่
นี่คือบอกให้ผมไปตายปะเนี่ย อ๋อหมายถึงว่าไปเอาความรู้ไปเอา
ใช่เดี๋ยวพี่ก็เกิดใหม่เดี๋ยวรอดู
การ อ่า ไปถึงแบบว่าความรู้ความสามารถมากขึ้น ใช่
เขาเรียกว่าอวตาร
อ่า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 โอเคโอเค
ร่างเดิมเปลี่ยนไปนิดนึง
เอาเปลี่ยนไปนิดนึงโอเค โอเคขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากครับขอบคุณนะครับ
โอเคครับขอเสียงปรบมือให้ต้าอู่ออฟโรดด้วยครับ เย้
ขอบคุณที่เสียเวลาสละเวลามานะครับขอบคุณมากๆบ๊ายบาย ครับเจอกัน บ๊ายบาย เจอกัน โอ้ ไม่มีรถไฟนะ
ช่วงนี้ไม่ได้ขับรถเลย
เอ้ยก็มีคนแต่คนขับให้นะสิ
เปลี่ยนแต่คันเป็นคนขับรถคนเดิม
อ่ะ อ๋อ หมดแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เย้ ปรบมือหน่อยครับเย
ขอบคุณครับพี่เต้บ๊ายบายขอบคุณครับ
The best เรา The best มากครับทุกคน หมดแล้ว
กดยังครับกดบัตรยังครับ
หมดแล้วค่ะ
กดยังนะ
มีคนขโมยคุกกี้ไปแล้วอ่ะ
โอ้ เอาไปคนละอันคนละอันเอาไปหยิบไปหยิบไปเอาไปกินเอาไปกิน
อะไรนะครับ
หยิบ
เฮ้ย congrats ด้วยนะครับ มันอยากได้บัตร อันนี้
บินกลับมาดูบ้าง21
พี่จ่ายค่าตั๋วให้ผมผมบินกลับมาเลย
เอาแจกคนละหนึ่ง เฮ้ย ขอบคุณครับ
เอาเลยพี่เอาเลยพี่อู๋คนละอันหยิบไปเลยครับ
ได้ของว่าง
คนละอันครับ
บ๊ายบาย
รวมกันรวมกัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาไปเลยเอาเลยบ๊ายบายบ๊ายบายกินให้อร่อยครับ
อ่า
พรีเซนเตอร์อุ้ยพรีเซนเตอร์ฟรีพรีเซนเตอร์ฟรีตลอดชีพ
อ่า
คุ้มเลยนะเนี่ย อ่าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเย้
บอกเลยลูกค้าต้องอิจฉาผม เออ แต่ถ้า ไม่อิจฉาผมก็เข้าได้นะครับผม เข้าได้
โอเค
ตอนนี้ก็ยัง